ครับเบาะเดิมแปลงทรงสปอร์ตวันนี้เป็นคิวของรถไฟฟ้าสปอร์ตสุดเท่ จากค่าย เอ็ม จี ครับ มาดัดแปลงแต่งทรงสปอร์ตนะครับ เบาะคู่หน้า นี่ครับ ลายปักสามารถเลือกได้ นะฮะมาในธีมดำ ตะเข็บสีน้ำเงินครับ นี่ครับแปลงทรงออกมาได้เท่ๆแบบนี้เลย นะครับ เบาะเดิมปรับไฟฟ้าครับ รางเดิมตัวปรับเดิมนะฮะเพิ่มเติมด้วยแอร์แบ็กครับ ก็ยังใช้ได้ปกติครับผม เนี่ยครับบรรยากาศภายในห้องโดยสาร วันนี้ลูกค้าขอเป็นด้ายสีน้ำเงินครับ พวงมาลัยหนังแท้นะฮะ แผงประตู นะครับ มาในธีมดำด้ายน้ำเงิน แผงประตูหลังครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นเคปล่างเงาครับเคปล่างเงาแบบเรียบนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่กระเป๋า เอาไว้ใส่ของได้ครับ เบาะหลังหุ้ม ตัดเย็บให้เข้าชุดกับคู่หน้าครับ แต่ยังเป็นทรงเดิมนะฮะ เป็นทรงเดิม นะครับ ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ จบครบชุดสวยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ